Golf Star วันนี้แขกรับเชิญของเรามีชื่อเล่นว่าน้องนัทติดทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เก้า เดือน คุณพ่อเป็นนายแพทย์ก็เลิกอาชีพหมอเลย มาดูแลลูกจะให้น้องนัทเป็นโปรมืออาชีพในระดับ แอล พี จี เอ ทัวร์
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกิชัญญา ก้าวพัฒนสกุล ชื่อเล่นชื่อน้องนัทอายุ สิบสี่ ปี มาจากชลบุรี ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม อยู่โรงเรียนศรีสุวิทย์ค่ะ
อ่ะคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมดรนายแพทย์พศิน ก้าวพัฒนสกุล ทุกวันนี้ก็ดูแลน้องอยู่ครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับด้านทางการแพทย์แล้วครับ สำหรับผมที่ให้น้องนัทเล่นมาได้ทุกวันนี้จะเน้นเรื่องของสุขภาพเพื่อให้มีร่างกายที่แข็งแรง และทุกครั้งที่เขาตีเนี่ยเราจะไม่ไปกดดันในเรื่องของการฝึกซ้อมหรือเรื่องของอะไรต่างๆ แต่ค่อยๆทำให้เขารู้สึกรักในกีฬา
ท่านผู้ชมครับผมบอกได้เลยนะผมตามตัวหลานคนนี้มานานนะน้องนัทคนนี้อยากเจอเหลือเกิน
นี่
ที่มานั่งอยู่นี้ขอโทษนะทีมชาตินะฮะไม่ใช่ตีจูเนียร์อะไรทำนองนี้นะครับ
เล่าให้ผมฟังว่ายังไงรู้ไหม
อ่า ครับ
ผมถามว่าจะไปเรียนที่อเมริกาด้วยทุนของอเมริกาไหม
อืม
คุณหมอบอกว่าไม่จะเดินสายอาชีพกอล์ฟโดยตรง
แบบอย่างน้องจีนโมเมนะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าแปลว่าฝีมือต้องถึงอ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยครับอยากถามหลานหน่อยสิเนี่ยเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ทำไมถึงติดทีมชาติก่อนเนี่ยมีธงชาติไตรรงค์อยู่ที่หน้าอกของสมาคมกอล์ฟสตรีเนี่ยทำไมถึงไปติดได้
ไป ก็พอดีว่าเขามีจัดการแข่งขันที่อมตะสปริงค่ะ แล้วก็ไปเข้าร่วมแล้วก็ติดหนึ่งในหกที่เขาเอาก็เลยได้เข้ามา
อืม
อืม แล้วตอนนั้นอายุสิบสามปีคุณพ่อแล้วเราตื่นเต้นไหมตอนนั้นเนี่ยอยู่ๆไปคัดสิบสามอายุสิบสามเนี่ยน้อยมากนะแล้วตื่น
ตอนนั้นไม่ทราบไม่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถติดเข้าไปได้ด้วยค่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้โห
แล้วสนามมันก็ไม่ง่ายนะอมตะ
ครับ
สนามยาก
สนามง่ายหรือยากมันคัดตัวทีมชาติก็ยากหมดนะนะ
เออ
ผมว่านะ
แล้วได้แข่งในนามทีมชาติบ้างหรือยัง
ไม่ยังไม่ได้
ยังไม่ได้แข่งรุ่นเดียวกับซิมสิ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นชุดเดียวกัน
ใช่ไหมแต่ซิมก็ได้ไปซีเกม
ใช่
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วได้เหรียญทองมาด้วย
อืม
นั่น
นะครับแล้วเอ่อยังไงฮะกว่าจะมาติดทีมชาติเนี่ยบอกว่าเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุ สามสี่ ขวบ
ใช่ค่ะ เริ่มเริ่มเล่นตั้งแต่อายุประมาณ สามสี่ ปีค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อเล่นอยู่
ครับ ตอนนั้นผมก็เพิ่งเล่น คือช่วงนั้นก็บ้ากอล์ฟเพราะเพิ่งเล่นตอนอายุสี่สิบกว่าเราก็เล่นกอล์ฟเรารู้สึกว่าเป็นกีฬาที่เราน่าจะรู้จักมานานแล้ว
แล้วตอนนั้นเป็นหมออยู่ด้วย
อืม
ใช่ครับทำทำอาชีพหมอ
อยู่โรงพยาบาลหรืออยู่คลินิกฮะ
ทำคลินิกส่วนตัวครับ
ทำคลินิกส่วนตัวแต่ไม่ค่อยได้ทำเพราะมาเล่นกอล์ฟ
ครับ ครับก็ก็ทำนองนั้นแหละครับ
<laughs>
แล้วเดี๋ยวผมกำลังถามเรื่องราวเป็นยังไงตอนนั้นเนี่ย หลานเริ่มเล่นรับกอล์ฟได้ยังไงอายุเท่าไหร่เอาตอนเริ่มเล่นก่อนตอนนั้นคงสนุกสนานนะแล้วเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับคือว่าอ่าตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งหัดเล่นกอล์ฟใหม่ๆเหมือนกัน
อืม
ลูกก็ครึ่งสักสามขวบสี่ขวบก็เห็นเราซ้อม
ครับ
เราเข้าสนามซ้อมได้เขาก็ไปด้วย นะฮะพอไปด้วยก็อยากตี
อืม
ครับ
อยากตีก็ซื้อชุดกอล์ฟพลาสติก ที่มันมีเป็นเหมือนถุงกอล์ฟเล็กๆแล้วก็
อ่า
มีพัตเตอร์อะไรก็ให้เขาไปหวดเล่นเล่น บังเอิญเอ่อพี่ชายเขาก็ชอบไปด้วย
ก่อนหน้านั้นพี่ชายเล่นอยู่แล้ว
ใช่พี่ชายก็ตีน้องก็อยากตีด้วยก็เลยต้อง ทั้งคู่ก็เลยอะมาด้วยกันพอเราเข้าสนามซ้อมได้ เขาก็ตามไป ก็ไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งพักพวกกันก็บอกทำไมไม่พาไปแข่ง ตอนนั้นน้องเริ่มห้าขวบกว่าละ
อื ม
แต่ว่าเราก็สอนเองนะฮะยังไม่ได้ให้โปรจับ
เป็นไงป๊อกแป๊กเราสามสี่ขวบได้นักไม้กอล์ฟพลาสติกมาแล้วมันไงมันมันชอบไหมหรือไม่ชอบ
ชอบ ชอบค่ะมันมีความรู้สึกว่ามันมันดูแปลกดีในกีฬานี้เหมือนไม่ไม่รู้จักก็เลยอยากลองเล่นค่ะ
เออ
เล่นกอล์ฟอย่างเดียวแล้วก็ชอบ
ใช่ค่ะ
ชอบแล้วจากนั้นก็ ก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อม
ค่ะ
ที่ไหนฮะที่พัทยาเนี่ยเหรอสนามอะไรครับ
อ่า <coughs> สมัยนั้นก็ก็จะไปซ้อมอยู่ที่ ที่สนามเอ่อสนามซ้อมได้ก็ปาล์มสปริง
ครับ
เออ
ครับเป็นสนามซ้อมเล็กๆอยู่แถวอ่าวอุดม
ฮะ
ฮะ ก็ก็เริ่มเริ่มซ้อมแถวนั้นแหละครับ
นะ
ออกรอบออกรอบบ้างไหมตอน
แล้ว ไปออกรอบสนามไหนฮะ
เออ ออกรอบสนามไหน
ไม่เคยเลยครับ
ตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่เคยเลยครับ
อืม
เอออย่างนี้เลยเหรอมีแบบสนามซ้อมปั๊บไปแข่งเลย
แข่งแข่ง ใช่ครับใช่ครับ
มั่วหรือเปล่า ใช่ครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยัง
<laughs>
อืม
ไม่เคยแข่งเลยแล้วก็ไปเริ่มไปแข่งแล้วตอนนั้นตื่นเต้นไหมไปแข่งครั้งแรกตอนเด็กๆจำพอจำได้ไหมหนังแรกเล่าให้อาฟัง
ก็แมตช์อ่าแข่งครั้งแรกก็ไปแข่งที่กบินทร์บุรีค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาประมาณว่าผู้หญิงเขามีน้องเขาก็เลยให้ไปรวมกับผู้ชายด้วยก็ได้ออกกับทีเคด้วยค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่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 รุ่น
เล่นกับทีเค
เล่นรุ่นน้องของทีเคหน่อยหนึ่งทีเคสิบห้า
อืม อ่า
เออ
นี่สิบสี่
ครับ
เออ
อ๋อนี่ประเภท ทีเคนั่นเก่งมากแต่นี่ก็ทีมชาตินะ
อันนี้เขาเก่งอ่ะ
แล้วไปแข่งครั้งแรกเป็นผลงานเป็นไง จำได้ไหมตอนเด็กๆอะได้ถ้วยไหม
วิน
ผู้หญิงน่าจะมีคนเดียวก็ได้เลย
วินเนอร์ ได้ winner ฮะ
เออได้ winner
winner
<laughs> ได้ winner
คือพูดง่ายๆไปคนเดียว
เขามีคนเดียว
ใช่ค่ะ
<laughs>
อืม ถ้ามีหลายคนนี่จะได้ winner ไหมเนี่ย
อืมไม่รู้เลยค่ะเพราะว่า <laughs> ไม่รู้
<laughs>
ที่บ้านมีถ้วยประมาณกี่ใบ
ประมาณน่าจะ ประมาณแปดสิบได้ค่ะ
อืมไม่
คือ
ไม่
ไม่ไม่
มาที่นี่ไม่มีต่ำกว่า
แน่ใจ
ไม่
สี่สิบห้าสิบนะนี่แปดสิบ
เป็นเป็นเป็น
อืม
ได้นะ
เป็นร้อยละเป็นร้อยละ
เป็นร้อยนะตอนนี้ถ้วยไม่ได้มีความสำคัญและทีมชาติสำคัญสุด
เพราะว่าเยอะมาก
<laughs> ครับ
คราวนี้เนี่ยนะ ตอนเราเริ่มเล่นขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่เจ็ดแปดเก้าขวบตอนนั้นเนี่ย ชอบขนาดไหนหลงไหลเลยไหมกีฬากอล์ฟ
ก็ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
อืมคุณพ่อบอกผมว่าก็เลิกอาชีพหมอเลย มาดูแลลูกอย่างเดียว คิดยังไงคนเขาอยากเป็นหมอกันจะตายแล้วทำไมคุณหมอพศินจะเลิกซะ
ครับคือว่า พอมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยเรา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 เริ่มมองแล้วว่าการที่เราได้อยู่กับครอบครัว
อืม
ได้เดินตามเขาในการแข่งแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่ นั่นคือ Family คือ คือความสุขของเรา
ครับ
นะฮะเพราะว่า อย่างน้อยเราได้ไม่ได้ไม่ได้เล่นเองมาแล้วในสองปีนะไม่ได้เล่นกอล์ฟมาสองปีแล้วแต่ก็ได้ตามเขาได้เดินออกกำลังกายด้วยได้เห็นพัฒนาการของเขา
อืม ได้เป็นได้เป็นแคดดี้ให้เขาไหมฮะเคยไหม
เอ่อเคยอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ที่รายการเขาอนุญาต
อ๋อ
แต่ว่าหลังๆเนี่ย เอ่ออยากเป็นแต่ว่าเขาต้องมี เอ่อเขาเรียกอะไรบัตรแคดดี้ต้องมีต้องมีเป็นเป็นอบรมแคดดี้
อืมอืมอืม อืมจะถามคุณพ่อบอกว่า อุปสรรคเนี่ยผมผมพอจะทราบมาว่ามีอุปสรรคอยู่เหมือนกันเพราะน้องเนี่ยเขาได้ไปแข่งในต่างประเทศได้อะไรบางทีคุณพ่อก็สละสิทธิ์บ้างก็มี
ครับ
นะฮะมันเกิดจากอะไรฮะ
คือเนื่องจากว่าเป้าหมายเราเนี่ยผมมองแล้วว่า ไม่ได้สนใจที่ว่าจะเรื่องของจะไปเรียนต่อในมหาลัยในอเมริกา
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปแข่ง อ่ะอย่างน้องเคยได้ซีดของ Junior World ที่อเมริกา
ครับ
ก็เราก็จะสละสิทธิ์มาหลายๆครั้ง
อืม
ครับ
เพราะว่า ไปแล้วค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะถาม
ครับ
โอ้โหเยอะ
เพื่อนๆกันคือเขาบอกว่าครั้งหนึ่งก็สี่ห้าแสน
อืม
เราก็เลยสี่ห้าแสนเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนดีกว่า
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องเดินอีกยาวแล้วสายเราไม่ได้ต้องการที่จะไปเรียนต่อ ก็ยังไม่จำเป็นต้องไปโชว์ตัวให้กับอาจารย์หรือโค้ชในระดับมหาลัยเขาดูแล
อืม
เราก็เลยคุยกันละคือถามเขาบางทีเขาก็เขาก็เหมือนเสียใจเหมือนกันนะว่า
เสียใจ
อุตส่าห์ชนะมาแต่ก็ไม่ได้ไป
อืม
นะฮะ
อืม
แต่เราก็ คุยกันให้เข้าใจว่าเออเป้าเราไม่อยู่ตรงนั้นลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ เราจะเดินต่อเอ่ออย่างที่ที่บอกก็คือว่าอยาก ให้ไปทางสายที่จะเป็นอาชีพ turn pro ไปตรงนั้น
อืม
เราก็เลยต้องเก็บ งบในการเดินทางไปแต่ละปีแต่ละปีที่ไปอเมริกาต่างๆเนี่ยเพื่อไป
ครับ
เอาไว้ก่อน
มุ่งมั่นในในอนาคตทีเดียวเลยตรงนี้ครับ
อ่า มุ่งมั่นอนาคตเนี่ยเห็นไหมว่าพี่กลางดูดิ
ผมทำ อืม
รายการ Thailand Junior World Golf Championship สองพันสิบแปด รายการนี้ทำ Overall Low Gross ตี under คนเดียวในรายการนี้ พร้อมกับสถิติที่ดีที่สุดคือวันสุดท้าย แปด เบอร์ดี้ หนึ่ง อีเกิลพี่เคยทำได้ไหม
พี่พี่พี่อย่าถามผมสิ
นะแปดเบอร์ดี้
อะไร
หนึ่ง อีเกิล
อะไรที่ทำให้ผมดูไม่ดีพี่ถามผมตลอดเลยนะเดี๋ยวเรากลับมาก่อน
สนามไหน สนามไหนเนี่ยหนู
สนามหลวงหัวหิน
โอ้โห
สนามหลวงหัวหินสนามหลังบ้านพี่
หลังบ้านผมโอ้โหแต่ อันนี้ตบอันนี้ตบมือให้ผมผมต้องตบมือให้
สนามหลวงหัวหิน พี่พี่เคยได้กี่เบอร์ดี้
ขอบคุณ
พี่อย่าถามผม ต้องสามปีผมได้ประมาณหกเบอร์ดี้อ่ะสามปี
สามปีนะ
เล่นอ่าแล้วกลับมาถามเดี๋ยว
นี่รอบเดียวได้แปดเบอร์ดี้หนึ่งอีเกิลสนามหลวงหัวหิน
โอ้โหดุดันดุเขาเรียกว่าเล่นอย่างเงี้ยเรียกว่าดุเดี๋ยวกลับมาถามคุณพ่อนิดนึง
เนี่ยมีป้ายโชว์เลยเห็นเลยอ่ะอ่ะ
โอ้โห scorecard
อ่า
อ่าดุมากเดี๋ยวกลับมาถามคุณพ่อก่อน
ครับ
การที่คุณพ่ออยู่ๆจะมาพูดบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปถามน้องนัทด้วยนะอาจารย์ลูก บอกว่าเราจะไปสายอาชีพเลยเนี่ย คนทั่วไปพูดไม่ได้นะ
ครับ
คือมันต้องฝีมือมันต้องได้นะไปเห็นยังไงครับเพราะว่า คุณพ่อก็เป็นหมอ
ครับ
ก็ควรจะให้เรียนหนังสือ แล้วเราไปเห็นยังไงหรือคุยกับลูกยังไงแล้วมันเฮ้ยเราต้องไปทางนี้แล้ว
ครับ
ฝียังไงครับ
เอ่อคือตรงนี้เนี่ย เราเห็นผลงานที่ผ่านๆมาของเขาแล้ว
อ่าฝีมือฝีมือ
ครับเราว่าเขาทำได้หนึ่ง
อืม
แล้วบังเอิญ ช่วงโควิดมาเนี่ย เรา มีช่วงแรกที่สนามกอล์ฟปิด
ครับ
ก็คือเราก็ได้แต่ซ้อมอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้ออกรอบช่วงนั้นได้เพื่อนซึ่งเขาควรจะเป็นโปรแล้วแต่ว่าเขาเป็นหมอเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้ turn pro ก็เลยมาช่วยสอนกัน แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าจะเดินให้สุดเนี่ยทำได้นะ
ดูดูจากแววและฝีมือไปได้ครับเดี๋ยวถามน้องนัทนิดนึงก่อนจะกลับไปพี่จักรอาจักรเลยนะ
ใช่ใช่ อ่า
ยังไงคุณพ่อแล้วมาคุยกันท่าไหนบอกไม่เอาแล้วเดี๋ยวเราจะลุยทางนี้ดีกว่าไม่ต้องไม่เรียนแล้วไม่ไปสายนี้ เราไปสายอย่างโมเมใช่ไหมฮะของจีนอะไรพวกนี้เออมันแล้วตอนที่เราปรึกษากันเนี่ยเราอยากไปเส้นทางนี้ไหม
อยากค่ะ
อืม
เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นเส้นทางที่เร็วกว่าด้วยที่จะสามารถทำในสิ่งที่เราต้องการ
เงินเงิน อันดับโลกแต่แต่ฝีมือมันต้องได้นะคนที่จะพูดแบบนี้ได้ใช่ไหมพี่จักร
ใช่แล้วเรื่องเรียนนะหรือเรียนทีหลัง
ก็เรียนทีหลัง
เรียนไปด้วยนิดหน่อย
เรียนเมื่อไหร่ก็ได้สมัยนี้
ถูกต้อง
เรียนใน Google ก็ได้
ถูกต้อง
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โอกาสที่จะไปสู่เส้นทางสายอาชีพกอล์ฟเนี่ยมันไม่ง่าย
ครับ
ก็ต้องมุ่งมั่นและฝึกฝนจากตรงนี้ก่อนถูกไหมคะ
ค่ะ
ยังไงวางไว้ว่ายังไงตอนนี้อายุสิบ
สิบสี่
สิบสี่ วางไว้ว่ายังไงว่าอีกเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่จะไป แอล พี จี เอแล้วก่อนจะไป
เออไม่ต้องเอา
แอล พี จี เอ จะไปไหนก่อน
เออก่อน แอล พี จี เอ มันก็ต้องไปเมืองไทยก่อนหรือไม่หรือไง
ครับ
วางแผนยังไงคุณพ่อตอบก็ได้คุณลูกตอบก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวช่วยกันตอบ
อ่าคือ ตอนเนี้ยเรากำลังวางแผนว่าจะให้น้องเข้าเล่นรายการของไทยแอลด้วยครับ
อ่ะไทยแอลก่อนโอเค
ครับ ก็
ในฐานะ amateur หรือโปร
amateur ก่อนครับ
อ่า
เพื่อ ดูว่าจิตใจเขาเป็นไงทำได้ไหมอะไรไงแล้วเราจะกลับมาแก้ไขอะไรไงเพื่อเพื่อพัฒนาต่อไปตรงนั้นก็เอ่อ ในในในช่วงเนี้ยก็คือเราก็คงเดินตามสายรุ่นพี่ๆนะ
ครับ
ก็อยากให้น้องได้เล่นรายการ ดับเบิลยู เอ เอ พี สักครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วถึงจากนั้นปุ๊บประสบความสำเร็จแล้วก็ค่อย turn pro ซึ่งก็น่าจะประมาณสัก
อืม
สิบหก
อีกสักสองปีปีเสร็จ
ครับผม
ถามว่าเดี๋ยวจะไปเล่นแมตช์แรกเนี่ยแมตช์โปรเนี่ย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
กลัวเขาไหมกลัวไหมพวกโปรหูมากันเต็มเลยเนี่ย เราสิบสี่เองเนี่ย
อืม
กลัวเขาไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้กลัวอย่างนี้
เออต้องตอบแน่ๆหรอไม่กลัว
อืม
โอ้เราทีมชาติ
สู้ได้เนี่ย
ชนะแล้วอ่า
รู้เปล่า driver เท่าไหร่ carry เท่าไหร่
ประมาณสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบ
สองห้าสองหก
carry นะ
carry
ครับ
เกือบเกือบเท่าน้องจีนแล้วน้องจีนสองเจ็ดกว่า
คือคือ คือคือผมอยากจะกล่าวให้ผู้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะว่า แอล พี จี เอ เนี่ยแค่แข่งกันอยู่เนี่ยเฉลี่ยแค่สองร้อยหกสิบนะ นี่ carry นะแปลว่าเรามีสิทธิ์ไปถึงสองร้อยแปดสิบ
ใช่
ถือว่าไกลอ่ะ
ถือว่าไกลมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจะจะกลัวอะไรล่ะ
เพราะเพราะเพราะสูงใหญ่ เออ
อ่าจะกลัวอะไรเนี่ยอาทิตย์หน้าที่จะไปแข่งเนี่ยไม่ต้องกลัว
ครับ
แล้วนี่นี่คืออะไรรางวัลที่ประทับใจหนูประทับใจที่ไปแข่งที่ไหนยังไงเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้แข่งที่สนามอ่าพัฒนาค่ะ
อืม
ที่ศรีราชา
ที่ชลบุรี
ศรีราชาใช่
ชลบุรีนั่นแหละเออ
ศรีราชา
อ่า
ศรีราชา winner overall ผู้หญิงสกอร์ลบหก
อันอันนี้คือที่เขาประทับใจที่ได้ลบหกเนี่ยคือ
ครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ที่เขาได้อ่าติด คะแนนอเมเจอร์โลกวาก้านะฮะ
อ๋อ
ว่าเมเจอร์เล็กตรงนั้นนะฮะ
อ่าแล้วนี่เห็นไหม winner รายการแรกที่อเมเจอร์รับเงินได้นี่เขาเพิ่งอนุญาตให้เมื่อเร็วๆนี้เองนะฮะ
เออเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
อ่าดีมากแล้วบอกว่าเงินก้อนแรกที่ได้น้องนัทให้คุณพ่อคุณแม่หมด
เดี๋ยวคราวนี้นะกลับมาถามยังในนิววัยที่ขยับขึ้นมากำลังจะเก่งเนี่ย แล้วเราฝึกซ้อมยังไงหมายความว่า ตื่นกี่โมงต้องมีวิ่งไหมหรือว่าซ้อม drive เยอะซ้อมแก้ลูกสั้นเยอะไหนลองเล่ารูทีนตอนที่เราเริ่มจะเก่งแล้วเราซ้อมยังไงเจ็ดวันเนี่ยเช้าเย็นเนี่ย
ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็ตื่นมามีกระโดดเชือกมีวิ่งบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อออกกำลังกายตั้งแต่เช้าเลย
อืม
ค่ะ ก็ถ้าถ้าเป็นวันไปโรงเรียนหลังจากที่เรียนเสร็จก็จะเข้าสนามซ้อมไดซ้อมประมาณวันละห้าถาตอนเย็น
อืม
ห้าถาด แล้วเราไปซ้อมลูกส่งลูกสั้นกันตอนไหนเพราะระดับทีมชาติลูกสั้นต้องเก่งอ่ะ ซ้อมตอนไหนยังไงครับ
ก็ในช่วงตอนตอนเย็นที่ซ้อมก็จะแบ่งเวลา พอไปถึงสนามก็อาจจะไปซ้อมลูกสั้นก่อนค่ะแล้วก็ค่อยได แล้วก็อาจจะมีพักตอนก่อนกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
เออนักกอล์ฟที่เป็นไอดอลอะ ไอดอลของเราเนี่ยชอบใครบอกท่านผู้ชมเลยดิชอบใครอ่ะนักกอล์ฟไทยอ่ะ
ก็ นักกอล์ฟไทยก็มีพี่จีนอาตยาธิติกุลค่ะ
อืม
นักกอล์ฟต่างชาติ แอล พี จี เอ เอาใคร
ถ้าใน แอล พี จี เอ ก็เอ่อเล็กซี่ทอมสัน
อืมทำไมฮะตีไกล
อื ม
ติด
เด็กซี่ตีไกลชอบไทเกอร์
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบไทเกอร์
ทำไมทำไมถึงชอบไทเกอร์ถามนิดนึงทุกคนจะถามบอกชอบไทเกอร์รู้จักเหรอหรือเคยดูไหม
ก็ดูดูมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะเป็น เป็นไอดอลของหนูเลยเพราะว่าสไตล์การเล่นเขามันดุดันดีค่ะชอบ
อู้
อืม
วงสวิงเขาดีไหม
ดี
สุดๆเลยนะครับ
ครับ
ครับ
สุดๆคุณพ่อครับ
ครับ
ครอบครัวของ เด็กรุ่นใหม่ตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยอยากจะเรียนรู้ว่าการที่จะฝึกสอนลูกเนี่ยไล่มาถึงจุดนี้ได้เนี่ยคุณพ่อเล่าให้ฟังนิดนึงครับฝากให้ท่านผู้ชมครับ
ครับ สำหรับผมที่ อ่าให้น้องนัทเล่นมาได้ทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นเรื่องของสุขภาพ พยายามเน้นเรื่องสุขภาพเพื่อให้ มีร่างกายที่แข็งแรง และทุกครั้งที่เขาตีเนี่ย เราจะไม่ไปกดดัน ในเรื่องของการฝึกซ้อมหรือเรื่องของอะไรต่างๆ แต่ค่อยๆทำให้เขารู้สึกรักในกีฬา
อืม
เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งที่เหมือนเขาเหนื่อย เราถามว่าเลิกไหม
อืมอืมอันนี้สำคัญ
เขาก็จะตอบว่าไม่ ถ้าเขา never give up ไม่เลิกไม่ยอมแพ้ เราก็ไปต่อเขาครับ
เราก็ไม่กดดัน
ใช่ครับ ก็คือให้เขามีความรักในกีฬากอล์ฟ
อืมฮึ
อืมเนี่ยที่บอกว่าตราบใดที่ลูกยังไม่ลงหลุมนั่นก็หมายความว่าเรายังไม่แพ้ เอาละครับนี่คือน้องนัทแล้วก็คุณพ่อพระสินนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาคุยกันที่ห้องส่งของรายการ Clubhouse Golf Channel ขอบพระคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ